ฉันรู้ว่าเธอมาที่นี่ทำไม นึกว่าฉันดูไม่ออกเหรอ ฉันเห็นจากแววตาของเธอ เธอทำที่ตั้งใจไว้ไม่สำเร็จหรอกนะ เธอพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อหาว่าผู้หญิงที่ฉันรักคือใคร ฮะ ฉันคิดว่าเธอเนี่ยคงจะอิจฉาใช่ไหมล่ะ เพราะฉันไม่เคยมองเธอตอนอยู่มหาลัยหรือว่าเคยรู้สึกดีๆกับเธอเลย เธอก็เลยอยากสืบให้รู้ใช่ไหม
ในเมื่อนายรู้แล้วว่าฉันมาที่นี่ทำไม งั้นก็บอกชื่อของเธอมาสิ
ชื่อเหรอ น้ำผลไม้ไหม
ดี
ฉันจะบอกทุกอย่างหลังจากนั้นยกเว้นชื่อเขาฉันจะบอกทุกอย่างเพราะว่าเขาชื่อ เป็นความลับ ตอนเราพบกันครั้งแรกฉันคิดว่าเขาเป็นผู้หญิงที่น่ารำคาญที่สุดในโลกเลยชวนทะเลาะกับฉันตลอดเวลาและสั่งสอนฉันทุกเรื่องเขามองว่าทุกอย่างที่ฉันทำเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดหมดเลยเขาน่ารำคาญที่สุดฉันรู้สึกเหนื่อยหน่ายตอนที่อยู่กับเขาเราโต้เถียงกันตลอดเวลาฉันเคยเกลียดเขาด้วยนะเลือดในตัวเดือดพล่านเวลาเห็นหน้าเขาแต่ว่าฉันจะพูดยังไงดีอะมายา คือว่าระหว่างเราสองคนเนี่ยมันมีหลายอย่างเปลี่ยนไป แล้วความรู้สึกนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วล่ะเธอคงไม่เชื่อหรอกฉันเริ่มเกลียดชังเขาขึ้นเรื่อยๆฉันบอกไม่ได้ว่าเกลียดเขาแค่ไหน
นี่น้ำผลไม้
ไหนแก้วฉันอะ
แก้วนี้ไงล่ะ
แก้วไหนนะแก้วนี้
อ๋อไม่ใช่แก้วนี้
อ๋อ <laughs> ขอบคุณ
จะดื่มน้ำตอนไหนเนี่ย ดื่มสิรันบี นายจะต้องดื่มน้ำผลไม้
ความเหมือนก็คือเรา
นี่รันบีดื่มน้ำผลไม้ก่อนสิ
อ๋อใช่ คืออะไรนะ มีความเหมือนกันในทั้งสองสถานการณ์ก่อนหน้านี้ฉันเคยโมโหเพราะว่าฉันโกรธเกรี้ยวส่วนตอนนี้ฉันคลั่งไคล้แต่เพราะความรักเท่านั้นเธอนึกออกไหม
ความรักทำให้คนคลั่งไคล้ แต่ผู้คนก็ยังโหยหาความรักอย่างทุกข์ทรมาน
แม่คะ
ฮะมาสิไปทำพิธีบูชาโลรีกัน
ค่ะเรากำลังไป แต่ว่าขอกินก่อนได้ไหมหนูหิวไส้กิ่วจะแย่ไปด้วยกันไหม
ไม่ได้หรอกแม่ต้องทำพิธีบูชา
แม่ทำแล้วละจ้ะเรียบร้อย
งั้นก็ไปกินด้วยกันสิคะ
ไม่จะ แม่จะกลับบ้านไปกินที่บ้านน่ะ
ป้าคะแบบนี้ไม่ได้นะป้าควรกินที่ปาร์ตี้
ป้าสัญญากับยายสาริตาแล้วว่าจะไปกินข้าวกับเขาน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะกินอะไรที่นี่สักหน่อยแล้วไปกินมื้อเย็นที่บ้าน
ไม่จ้ะแม่แค่รู้สึกไม่ดีอยากกลับบ้านน่ะ
แม่เป็นอะไรคะให้หนูไปด้วยไหม
ไม่ต้องปราจีลูกควรสนุกที่นี่นะแม่ขอไปก่อน
ไม่ค่ะหนูจะไปกับแม่
ไม่หนู มันจะดูแย่นะสิถ้าเราออกไปจากปาร์ตี้กันหมดลูกควร อยู่ที่นี่นะแม่จะกลับบ้านขอให้สนุกนะจ๊ะบาย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะโทรเช็ค
เธอบอกฉันว่าฉันกลับบ้านไม่ได้เพราะว่าลูกเกลียดฉันใช่ไหมฮะอาเลีย ลูกนะคือเหตุผล ที่อาบีกับฉันต้องอยู่แยกกันจำคำฉันไว้รีอาจะเป็นเหตุผลให้ฉันกลับมาในบ้านหลังนี้ให้ได้เลยคอยดู ลูกต้องไม่เกลียดชังฉันตั้งแต่วัยเด็ก ต้องมีใครบางคนสั่งสอนให้ลูกเกลียดฉันหรือว่าใส่ร้ายฉันให้ลูกฟัง ตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ ตอนลูก10 ขวบหรือว่า12 ขวบล่ะ ความรักของฉันจะชนะความเกลียดชังที่เธอมีต่อฉันให้ได้เลยอาเลีย ความเกลียดชังของลูกจะพ่ายแพ้ความรักและทวินหาที่ฉันมีต่อลูกสาว ฉันจะกลับบ้านต่อเมื่อลูกบอกว่าอยากอยู่กับแม่เท่านั้นนี่คือความตั้งใจของฉัน และฉันก็ขอท้าเธอเลยนะอาเลีย อย่าลืมซะละ
ฉันหวังว่าจะไม่ทำพลาดที่บอกเธอไปนะว่ารีอาน่ะเกลียดเธอ
อยู่นั่นไง เดี๋ยวฉันมา
เอานั่น
ทำไมเขา
เขาจะไปไหนน่ะ
อาบีไล่ตามใครอยู่
ฉันไม่รู้ว่าทำไมเขารีบร้อนออกไปขนาดนั้น
เขาเดินตามอนุรัตน์
จริงเหรอคะ
แล้วยังไงมันไม่ถูกต้องนะ
ไม่ค่ะคุณแม่คะฉันไม่ได้คิดแบบนั้นค่ะ
นี่เดี๋ยวนะ ทำไมคุณไม่เห็นด้วยฮะปาลวิ
ก็เพราะว่าฉันไม่ได้คิดแบบนั้นนี่คะกินอาหารสิคุณถามเยอะเกินไปแล้วค่ะ
อาเลีย แค่เพราะผมพูดน้อยไม่ได้หมายความว่าผมไม่พูดอะไรเลยนะ คุณมีปัญหาอะไรกับพี่ปราเกียร์พี่ไม่อยู่กับเราแล้วแล้วคุณทำร้ายเธอทำไมล่ะบอกพี่ปราเกียร์ทำไมว่ารีอาเกลียดเธอ คุณเป็นแม่คนนะ พูดแบบนั้นกับแม่คนอื่นได้ยังไงทำไมคุณถึงเป็นคนแบบนี้
ฉันพูดความจริงนะปุระ ฉันไม่ได้โกหก ซึ่งมันก็แค่นั้น
ไม่มีใครซื่อตรงได้เต็มร้อย ทุกคนโกหกบางเรื่อง เพื่อปกป้องคนที่รักไม่ให้เจ็บปวด เราก็คือหนึ่งในนั้นด้วย
อย่าลากอารยันมาเกี่ยวด้วยเลยปุระ
นี่ไม่เกี่ยวกับอารยันแต่เป็นเรื่องมนุษยธรรม มายา เธอวางยาใส่น้ำให้ฉันดื่มเธอใส่อะไรลงไปในน้ำเหรอ
เสน่ห์ของฉันไงล่ะ มนตราของฉัน
นี่มันไม่ใช่น้ำผลไม้ มายาบอกความจริงฉันมาโอ้
รันบีรันบีรันบี ลุกขึ้นมา
เธอทำอะไรของเธอ
นี่รู้ตัวไหม รันบีนายเป็นคนดีนะ แต่ฉันน่ะจะสาดโคลนคนดีอย่างนายไงล่ะ จะบอกให้นะ ฉันก็ดีใจที่ได้ทำแบบนี้กับนายอะนะฉันดีใจมากเลยล่ะ
ออกไป
เพราะฉันได้รับค่าจ้างยังไงล่ะ ฉันก็เลยทำอย่างเต็มใจ และตอนนี้ฉันจะกล่าวหาว่านายลวนลามฉันต่อหน้าทุกคน ภาพลักษณ์กุดบอยของนายจะพังพินาศกันคราวนี้ นายเน่ะ จะไม่เหลือภาพลักษณ์ดีๆแล้วล่ะ ว่าไง งานเสร็จแล้วนะ ยอดเยี่ยม เตรียมพร้อมลงมือ รันบี รันบี บอกฉันมาสิ บอกฉันมาสิว่าใครน่ะ จะเชื่อละครจัดฉากของเธอแบบนี้ไม่มีสักคนเพราะฉันไม่ได้โดนลวนลาม นี่ทำอะไรเนี่ยจะหยุดไหมนี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ตอนนี้ทุกคนจะเชื่อฉัน ฉันดูเหมือนเป็นคนถูกลวนลามไหมล่ะ ตอนเนี้ย ฉันดูเหมือนเป็นเหยื่อแล้วถ้าฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นคนวางแผนเนี่ย ฉันก็คงจะเชื่อเธอเหมือนกันน่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย เห็นเวทมนต์ของฉันหรือยังล่ะ โอนเงินค่าจ้างงวดแรกมาได้แล้วนะ โอนแล้วล่ะ โอเค พวกคุณน่ะไปได้แล้วนะ ฉันต้องซ้อมการแสดงจะต้องสมจริง งั้นช่วยออกไปก่อนก็แล้วกัน เห็นไหมเธอนะบอกแล้วจะจัดการให้ นี่ที่รักบางครั้งเราจำเป็นต้องใช้วิธีการแบบนั้นนะ แต่ไม่ต้องห่วง ผลจะออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจ เราไปกันเถอะ
ปราเกียได้โปรด ปราเกียขอร้องอยู่ต่อเถอะ อยู่ต่อก็เถอะนะฟังผมก่อนผมปล่อยคุณไปไม่ได้อยู่ที่นี่กลับมาหาผมเถอะนะ ได้โปรด กลับบ้านเถอะนะปราเกีย
เวลานี้ยังไม่เหมาะสมค่ะ
ผมจะจัดการทุกอย่างให้ถูกต้อง ผมสัญญานะผมจะจัดการเรื่องต่างๆ
ทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางเองเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะฉันจะกลับมาไม่ใช่เพราะคุณอยากให้กลับแต่เพราะว่าฉันอยากกลับมา ขอร้องแล้วค่ะอย่าถามอะไรฉันอีก ได้โปรดละ แต่ฉันสัญญาว่าฉันจะกลับมาหา ฉันจะกลับมาหาคุณจริงๆ
ถ้าคุณไปผมจะ
ฉันขอโทษนะ ไปเลยค่ะช่วยรีบด้วย
ปกติแล้วลูกชายฉันจะร่อนไปทั่วงานปาร์ตี้เจอหน้าฉันเป็นระยะ แต่ฉันไม่เห็นเขาเลยในงานปาร์ตี้ ฉันคิดว่าเขากำลังมีความสุขกับคนที่รัก ฉันไม่เห็นเลย
มีอย่างหนึ่งที่ฉันพูดได้อย่างแน่ใจ เขาไม่ได้อยู่กับคนที่รัก
อ๋อ เออใช่ มีความเป็นไปได้สูง
คนเราอธิษฐานขอมากมายหลายสิ่งแต่ไม่ใช่ทุกคำอธิษฐานจะสมหวัง
เกิดอะไรขึ้นกับเขาเหรอ ใครก็ได้ถามเขาที
ช่วยฉันด้วยค่ะ ได้โปรด
อะไรเนี่ย
ได้โปรดช่วยฉันด้วย
โอ้ตายแล้ว
ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วยนะคะ ได้โปรดละ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
เกิดอะไรขึ้นครับ
เขาบังคับขืนใจฉันนะคะดูสิ
ใครครับใครที่ทำแบบนั้น
เขาอยู่ในห้อง1105 ค่ะ
แล้วใครอยู่ในห้องนั้นล่ะครับ
รันมีโคลี รันบีเขา ลวนลามฉันนะคะ
นี่เธอน่ะ รู้ไหมว่ารันบีโคลีเป็นใครกันนะฮะ
ฉันรู้จักเขา เขาบังคับขืนใจฉันนะคะ กลัวจริงๆเลย
ไม่ต้องกลัวนะครับการเนสน่ะล็อกห้องนั้นไว้แล้ว ตอนนี้คุณปลอดภัยแล้วครับเดี๋ยวผมจะเรียกตำรวจมาให้อาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดอย่าเรียกตำรวจได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอะไรอย่าทำเป็นเรื่องใหญ่นะเข้าใจด้วยว่ามันจะส่งผลยังไง
นี่ฟังนะผู้จัดการผมมั่นใจว่าไม่ใช่รันบีแน่ผมไม่ได้ตามตำรวจมาจับลูกชายคุณนะครับ
โอเคนะโอเค
ผมมั่นใจว่าไม่ใช่ลูกชายคุณแต่ว่ามีใครบางคนต้องทำเรื่องนี้แน่เลยคุณครับไม่ต้องห่วงนะเราจะให้ผู้ชายคนนั้นโดนจับในข้อหาที่เขาทำผิด ชีวิตเขาจะได้หมดอนาคตไปสักที
จะไปต้องเรียกตำรวจด้วยเหรอคะ เราคุยตกลงกันก็ได้นี่นา
เดียใจเย็นก่อนตำรวจจะสืบสวน เป็นไปได้ว่าเขาพูดถึงรันบีอื่นนะผู้ชายหลายคนก็ชื่อรันบีอะแค่ ใครก็ได้เอาน้ำมาหน่อยสิ ผมขอโทรหารันบีก่อน
คุณนาคะพอจะเรียกตำรวจนะ มากับน้ำอะ นี่ทำอะไรสติหายไปไหนหมดเนี่ยฮะ แต่คุณนาคะพวกเขากำลังโทรเรียกตำรวจพวกเขาจะทำให้รันบีโดนจับมันไม่ใช่ความผิดของรันบีเลยหนูจะไม่ยอมให้เขาโดนจับคุณนาคะเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาไม่ได้ผิดนะ นี่หลานเป็นบ้าไปแล้วเหรอไหนบอกน้ามาสิเราน่ะก็รู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้จะเป็นแบบนี้มายาจะต้องกล่าวหารันบีแต่น้าไม่อยากรู้ว่าหลานน่ะจะทำตัว drama ได้มากขนาดนี้แต่ว่าคุณน้า เงียบซะ เรื่องแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นนะรีอาเราอยู่ในจุดที่ถอยกลับไม่ได้แล้วหลานคิดว่าตอนมายากล่าวหารันบีต่อหน้าทุกคนเนี่ยปราจีจะเริ่มเกลียดเขาไหมล่ะแล้วถ้าหลานเข้าข้างรันบีเขาก็จะเริ่มรักหลานเข้าใจไหมเรารู้ดีว่าเรื่องนี้อ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเรารู้ดีไม่ใช่เหรอแต่คุณน้าคะตำรวจจะจับเขาหนูรู้สึกไม่ดีเลยไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนี่เพอเจอใหญ่แล้วนะก็คือรันบีโคลีลูกชายของวิกรมโคลีอบิเชกเปรเมระเห็นเขาเป็นเหมือนลูกชายแท้ๆเลยแล้วหลานคิดว่าพวกเขาจะปล่อยให้รันบีโดนจับอย่างนั้นเหรอแล้วต่อให้โดนจับไปนะยังไงก็จะถูกปล่อยตัวใน2 ชั่วโมงอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่หลานคิดเนี่ย หลานน่ะจะทำแผนการของเราพังทั้งหมดเลยนะเข้าใจไหมเนี่ยรีอาฟังนะ อ๋อขอบคุณพระเจ้าที่น้าห้ามไว้ทันไม่งั้นหลานคงบอกทุกคนไปแล้วว่านี่คือการจัดฉากและผู้หญิงคนนั้นโกหกน้าบอกหลายครั้งแล้วบางครั้งเราต้องโกหกเพื่อได้สิ่งที่ต้องการนะคุณน้าหนูแค่รู้สึกผิดมากๆต่อรันบีนะคะ น้าก็รู้สึกผิดต่อเขาเหมือนกันนะหลานรักแต่ถ้าหลานไม่หุบปากเงียบไว้เนี่ยหลานจะสูญเสียรักแรกของหลานไปนะ ไม่ใช่เพราะปาจี ถ้ารันบีจะไปจากหลานตลอดกาลระวังตัวไว้ด้วยนะ ยังไงนะก็สัญญา ว่ารันบีจะต้องเป็นของหลานอยู่แล้ว และเขาจะมาสารภาพรักกับหลานในไม่ช้าแน่นอนเรีย
ไม่รับสายเหรอคะ ฉันกลัวจังทำไมลูกไม่รับสายล่ะ
ผมกำลังโทรอยู่นะนี่ผม
โทรหาเขาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ วิกรมคะทำไมตำรวจมาที่นี่ล่ะคะ
อ๋อ
ผู้หญิงคนนี้แหละครับ
ใช่ครับเราได้ล็อกห้องไว้เรียบร้อยแล้วครับส่วนผู้ชายคนนั้นก็เมาหมดสติและนอนอยู่ในห้องนั้น
พาผมไปที่นั่นหน่อย
ได้ครับเชิญครับ
ไม่นะคะไม่ใช่รันบีค่ะ
เป็นไปได้ยังไงกันนะ รันบีเพิ่งหยอกเธอเล่นอยู่ตะกี้นี้เอง เร็วลุกขึ้นเร็วสิลุกขึ้น
ติดกระดุมเสื้อเอาตัวไปเลย
เร็วเข้าลุกขึ้น
นี่ตำรวจมาทำอะไรที่นี่เหรอ นี่พวกคุณมาทำอะไรกันอ่ะ
ไปสถานีตำรวจแล้วนายจะรู้เองห้ามแตะต้องอะไรแล้วอย่าเรียกสื่อมาทำข่าวด้วยนะไป
ได้ครับ
คือนี่
ไป
ไปเอาตัวไป
เธอว่าอะไรนะปราจี
ตอนเรามองหารันบีฉันเห็นเขาอยู่กับมายานะสิ
แล้วยังไงเหรอ
เขาพยายามจะจูบมายาเธอปฏิเสธที่เขารุกเข้ามาแต่ว่ารันบีก็จับมือเธอเอาไว้แล้วก็บังคับพาเธอเข้าห้อง
นี่เธอจะบอกว่ารันบี บังคับเหรอ
ดูแล้วมันก็เป็นแบบนั้น ฉันก็แค่เล่าในสิ่งที่ฉันเห็น
นั่นคือเหตุผลที่เธอปฏิเสธที่จะช่วยรันบีจากยายนั่นอย่างนั้นเหรอ
ใช่ก็เพราะฉันคิดว่าเขาอยู่ด้วยกัน
เธอสันนิษฐานว่ารันบีลวนลามเขาเหรอ
ก็เพราะว่าเขาเมาอยู่
แปลว่าไม่ใช่ความผิดของรันบี
เขาทำผิดเต็มๆเลยนะ
ถ้ารันบีไม่อยู่ในห้องนั้น แล้วเขาอยู่ไหน
ฉันไม่รู้อาบี หวังว่าเขาจะอยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่ห้องนั้นเรารู้ว่าเขาไม่ผิดแต่ถ้าตำรวจเจอเขาที่นั่นมันต้องเกิดปัญหาแน่
กัมเลชพาคุณผู้หญิงขึ้นรถจี๊ปอีกคันเราต้องบันทึกคำให้การของเธอ
รันบี
รันบี
รันบีโอเคไหม
อันนี้ปาลาวิ
รันบี
รันบีรันบีลูก
ที่ไหนเขาคุณจะพาลูกฉันไปที่ไหน
ปาลวิใจเย็นนะ
รันบีไม่ผิดผู้หญิงคนนั้นล่ะโกหก
คุณไม่เกี่ยวเราจะหาคำตอบเรื่องนั้นเองนะ
แล้วมันไม่เกี่ยวได้ยังไงคุณจับหลานฉันไปไม่ได้นะคุณตำรวจคุณเข้าใจไหม
ช่วยดูเธอด้วยนะครับรันบีจะได้รับการปล่อยตัวแต่เขาไม่ผิด คุณห้ามตำรวจไม่ได้ถ้ามีอะไรพูดก็เชิญที่สถานีตำรวจนะครับ
บ้าไปแล้วคุณจะตั้งข้อหาเขาไม่ได้นะ รันบีเมาอาจจะเป็นฤทธิ์ของโอ้พระเจ้าหวังว่าเขาจะไม่ทำแบบนั้นลงไปนะ
คุณจับคนอื่นโดยที่ไม่มีหลักฐานไม่ได้นะครับ
ผมรู้ว่าลูกผมไม่ผิดไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรทั้งนั้น
คุณบอกว่าเขาไม่อยู่ในห้องแต่เราเจอเขาในห้องสภาพแบบนี้ คุณอย่าพูดอะไรมากดีกว่าเข้าใจนะครับ เอาตัวไปได้
โอ้รันบี
ไม่รันบี
ปาลวิตั้งสติไว้
ไม่นะ
ไม่นะลูก
รันบี
หัวนะปุรับอยู่นี่ตัวฉันมา
นี่ห้ามเขาสิได้โปรดห้ามเขาที
เขาจับเขาไปแล้วนะ
แม่พาเขาไปข้างใน
ทำอะไรสักอย่างสิคะพี่กลม
พาไปข้างในก่อนสิปาลวิ
ตำรวจจับเขาไปแล้วเห็นไหม รันบี